อินเดียเป็นประเทศที่ได้รับการจับตามองจากโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสงครามเย็นนะฮะ เป็นที่รับทราบกันมาเป็นอย่างดีนะครับว่าก่อนการสิ้นสุดสงครามเย็นนั้น อินเดียมีความสนิทสนมกับอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากการสิ้นสุดสงครามเย็นนะครับ พันธมิตรที่สำคัญของอินเดีย กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ซึ่งอินเดียเลือกสหรัฐอเมริกามาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามหลังสงครามเย็นเราเริ่มมองเห็นความเจริญเติบโตของอินเดียในหลายๆด้าน โดยอินเดียนั้นมียุทธศาสตร์สำคัญ อยู่ที่ สาม ดี นะครับ ได้แก่ Demography นะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของอินเดียก็คือความเป็นประชาธิปไตยนะครับ เรียกว่า Democracy และ อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่อินเดียกล่าวถึงก็คือ Demand นะฮะ ก็คือสิ่งที่อินเดียต้องการนะครับในการขับเคลื่อนแนวคิดของตัวเอง ยุทธศาสตร์ของตัวเอง เศรษฐกิจของตัวเองนะครับ นั่นก็คือ Demography Democracy และ Demand นะฮะ และหลังจากนั้นเราก็จะเห็นการขับเคลื่อนของอินเดีย แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่า อินเดียนั้นเป็น emerging power นะฮะ เป็นประเทศที่ได้รับการจับตาว่าจะทะยานขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่สำคัญของโลกนะครับ เราก็จะพบว่าอินเดียก็เป็นประเทศหนึ่งที่เน้นพหุภาคีนิยมนะครับ เราเห็นได้ว่าอินเดียเป็น หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ด้านการค้ากับหลายๆแห่งนะครับ ไม่ว่าความพยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับอาเซียนนะฮะ หรือว่า บิมสเทค ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียใต้นะครับ โดยมีอินเดียเป็นหลัก หรือเรียกว่าการรวมตัวของกลุ่ม พื้นที่ ลุ่มแม่น้ำเบงกอลนะครับ รวมทั้งอินเดียก็ยังเข้ามา มี อิทธิพลหรือว่าขยายความร่วมมือต่างๆไปในลุ่มแม่น้ำโขงด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นอินเดียยังมีความสัมพันธ์ กับกลุ่มก้อนต่างๆนะฮะอย่างเช่นกับออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะฮะสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ในการถ่วงดุลกับจีนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะฮะอินเดียยังขยายความร่วมมือออกไปในแถบต่างๆของโลกหลายๆด้านรวมทั้งกลุ่มก้อนที่เรียกว่าการประชุมเซี่ยงไฮ้นะฮะคือรวมตัวกับจีนด้วยนะครับในการขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจและประเทศอื่นๆนะฮะอันนี้ก็คือว่าอินเดีย มุ่งสิ่งที่เรียกว่าเป็น อำนาจอ่อนหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของตนเอง ควบคู่ไปกับความพยายามที่จะ ผลักดันอินเดียให้ก้าวเข้าไปในประชาคมโลกด้วยการค้าขายการลงทุนและอื่นๆ ก่อนหน้าที่โควิดจะมาที่อินเดียนั้นโควิดได้ไปเยือนดินแดนอื่นๆอีกมากมายจนกระทั่งในประเทศไทยนี่มีคนเคยถามว่าอินเดียไม่มีโควิดเพราะว่าอินเดียใช้สมุนไพรเป็นหลักใช่หรือไม่หรือว่ามีเหตุผลอื่นนะครับและนอกจากนี้ทางซาร์กหรือว่ากลุ่มก้อนการรวมตัวของภูมิภาคเอเชียใต้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากอินเดียเป็นเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาโควิดนะฮะซึ่งตอนนั้นโมดีถึงก็พูดว่าเราชนะแล้วเราสู้กับโควิดได้นะฮะในการช่วยเหลือประเทศอื่นๆนะฮะแต่หลังจากนั้นอีกไม่นาน เราจะพบว่าโควิดได้มาเกิดที่อินเดียแล้วเกิดชนิดที่เรียกว่าเป็น super spreader ด้วยนะฮะมีปัจจัยหลายด้านนะครับที่ทำให้ โควิดระบาดในอินเดีย นะครับหนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรรมทางศาสนาฉะนั้นโควิดของอินเดียก็เลยระบาดหนักมากนะฮะ นอกจากเรื่องของความเชื่อทางศาสนาแล้วเรื่องของการเมืองนะฮะและการระบาดของโควิดในอินเดียเนี่ยส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่ออินเดียอย่างมากนะเช่น ในช่วงการล็อกดาวน์ครั้งแรกเนี่ยนะฮะจะพบว่า อินเดีย มีเศรษฐกิจที่ต้องติดลบไปถึงร้อยละยี่สิบสามนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผู้คนที่ถูกล็อกดาวน์เดินทางกลับบ้านกลายเป็นว่าการเดินทางกลับบ้านนั้นทำให้เศรษฐกิจในชนบทปรับตัวขึ้นได้จากการลงไปของผู้คนจำนวนหนึ่ง ในระดับโลกจะเห็นว่ามีหลายประเทศนะฮะ มุ่งที่จะ ช่วยเหลืออินเดียหลังจากได้เห็นว่าหนึ่งโรงพยาบาลของอินเดียนั้นไม่อาจรับมือกับโควิดได้การเผาศพสาธารณะนะฮะซึ่งเรื่องการเผาศพของอินเดียเนี่ยเป็นธรรมชาติของอินเดียอยู่แล้วโดยปกติถ้าเราเดินทางไปที่ วาราณสีนะฮะการเผาศพของอินเดียก็มีทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วงั้นที่อินเดียนี่จะมีสิ่งที่เรียกว่าโรงพยาบาลสำหรับคนที่กำลังอยู่ในอาการหนักหรือว่าเตรียมตัวตายก่อนที่จะตายจริงนะฮะหลังจากสิ้นชีวิตแล้วก็เลยเอามาเผาที่แม่น้ำคงคาเรื่องของศพนี่กลายเป็นธุรกิจที่มีลำดับชั้นด้วยซ้ำไปนะฮะเช่น ศพไหนมีเงินหน่อยก็อาจจะได้ไม้ฟืนที่ดีผ้าขาวหรือคนที่จัดการให้ที่ดีเช่นเดียวกันนะฮะแต่ช่วงที่เกิดระบาดอย่างหนักนี่มีเหตุการณ์ในอินเดียที่ดูเศร้าสลดมากแล้วก็อินเดียก็พุ่งขึ้นมาเป็นประเทศที่แซงหน้าบราซิลขึ้นมาเป็นอันดับสองซึ่งมีผู้คนเสียชีวิตจนถึงปัจจุบันเนี่ยราว สามแสน คนนะฮะแล้วก็ผู้ติดเชื้อจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้ก็ ด้วยเทคโนโลยีและอื่นนะครับอินเดียก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การแพทย์อยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่า ในช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆนั้นอินเดียได้ส่งวัคซีนของตนเองไปช่วยบราซิลด้วยซ้ำไป นะฮะดังนั้นเวลามาถึงกับตัวเองเนี่ยเรียกว่า แทบจะตั้งตัวไม่ทันนะอันเนื่องมาจากสถานการณ์ในประเทศหรืออื่นๆแต่ปัจจุบันนี้อาจจะกล่าวได้ว่าอินเดียเริ่มตั้งตัวได้ แต่ว่าทำให้อินเดียเสียศูนย์ไปพักใหญ่เหมือนกันนะฮะก่อนที่จะกลับมา แก้ไขปัญหาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รับความช่วยเหลือจากหลายๆประเทศนอกจากนี้เราจะพบว่าเหตุการณ์สลับกันนะฮะก่อนหน้านี้อินเดียเคยช่วยเหลือประเทศอื่นๆนะฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารับความช่วยเหลือแต่การรับความช่วยเหลือนั้นก็คงมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับในฐานะเรื่องของ มนุษยธรรมและอื่นที่ประเทศอื่นๆให้กับประเทศอินเดียครับ อินเดียเองภายใต้โมดีเรื่องของ พหุภาคีนิยมและอื่นในระยะหลังได้รับการพิจารณา ในหลายด้านนะครับและอินเดียเองเริ่มหันมามองว่าความเจริญเติบโตที่แท้จริงของอินเดียนั้นไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของการที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลกแต่ต้องการให้ในประเทศเนี่ยอยู่ได้พัฒนาได้ฉะนั้น self sufficiency หรือความพอเพียงในตัวเองในระยะหลังเนี่ยมีการพูดถึงกันมากในอินเดียจากสถานการณ์โควิดนะครับและอินเดียก็ยืนการว่าความเติบโตทางเศรษฐกิจจริงๆนั้นมันขึ้นอยู่กับการลงทุนการส่งออก นะครับแล้วก็ การที่อินเดีย ดูแล คนภายในประเทศแล้วก็ มุ่งหวังในการที่จะ ส่งเสริมการลงทุนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ โดยปกติอินเดียยังเลือกสิ่งที่เราเรียกว่า strategic partner นะฮะ คืออินเดียยังเลือกที่จะยืนเคียงข้างกับสหรัฐ ดังนั้นเมื่ออยู่เคียงข้างกับสหรัฐ อินเดียก็ต้องรับเอาพันธมิตรของสหรัฐมาเป็น กลุ่มก้อนของตัวเองด้วยนะนั่นก็คือบทบาทของอิสราเอลนะฮะ ดังนั้นก็เป็นขั้วที่จับกันอยู่ในการพัฒนาประเทศ หรือพูดง่ายๆว่าในการที่จะตรึงอำนาจของจีนไว้นะครับ ที่เข้าไปในเอเชียใต้และดินแดนอื่นๆของเอเชียผ่านโครงการที่เรียกว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะฮะ กระนั้นก็ตามนะครับ มีการคาดหมายกันว่าสถานะของอินเดียก็คงเหมือนกับจีนช่วงที่ โควิดระบาดอย่างหนักจีนก็ เซไปพักใหญ่นะ แล้วก็ค่อยกลับมาอินเดียก็คงจะเช่นเดียวกันนะฮะ ที่สามารถจะกลับมาได้ ก็มีบทเรียนสำหรับอินเดียนะครับว่าการล็อกดาวน์แต่ละครั้งเนี่ยส่งผลกระทบอย่างหนัก จากเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองกลายเป็นเศรษฐกิจติดลบ แต่การที่คนกลับไปสู่ภาคเกษตรกรรมอีกครั้งหนึ่งก็ช่วยส่งผลให้การเติบโตทางด้านการเกษตรมี จี ดี พี สูงขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ปัญหาที่อินเดียได้รับช่วงโควิดที่ ทำให้อินเดียเกิดภาวะยากลำบากก็คือปัญหาการส่งออกนะฮะ ปัญหา การไม่มีงานทำนะครับ หรือว่าคนต้องเดินทางกลับ และอินเดียก็เป็นประเทศใหญ่นะฮะ สำหรับโมดีแล้วนะครับ เขาถูกมองในหลายแง่มุมนะครับ เขามีทั้ง ความก้าวหน้านะครับ ความเจริญเติบโตที่เขานำมาให้ เขาเป็นคนที่เชื่อในพหุภาคีนิยมตั้งแต่ต้นนะฮะ อย่างเช่นนโยบายที่เขานำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น Make in India นะครับ ที่สานต่อจาก สิ่งที่เรียกว่า Look East Policy ของอินเดียนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะขยาย ผลงานด้านนี้นะครับ รวมทั้ง ผลงาน ที่ได้รับความนิยมของโมดีมาตลอดนะครับ ว่าด้วย สิ่งที่เขาพูดไว้แล้วสามารถปฏิบัติได้นะฮะ นั่นก็คือนโยบายการ ใช้มาตรา ต่างๆนะครับ ที่มีผลต่อชาวแคชเมียร์นะ ก็คือยกเลิกการให้สิทธิพิเศษแก่ชาวแคชเมียร์ ก็คือให้สถานะของชาวแคชเมียร์นั้นเหมือนกับชาวอินเดียทุกคนนะฮะ แม้ว่าจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากประเทศที่ เข้าใจสภาพ สถานะของชาวแคชเมียร์ก็ตาม แต่ว่าคนในประเทศนั้นเชื่อกันว่าโมดีได้ทำในสิ่งที่ก่อให้เกิด สถานะของชาวแคชเมียร์เหมือนกับคนอินเดียอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้เขายังเป็นผู้ที่รักษาสิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนการเลือกตั้งได้มากจึงทำให้เขาสามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในการเลือกตั้งสมัยที่สองของเขาอย่างไรก็ตามโมดีนั้นมีจุดอ่อนนะฮะหนึ่งเขาถูกกล่าวโดยหลายๆฝ่ายว่าเขาเป็นฮินดูชาตินิยม นะฮินดุตวาเขาเองเป็นหนึ่งในคนที่มือเปื้อนเลือดในช่วงที่มีจราจร ฮินดูมุสลิมที่เมืองกุชราตนะฮะซึ่งมีผู้คนล้มตายไปเยอะแต่เขาไม่ได้จัดการอะไรในสมัยที่เขาเป็น มุขมนตรีอยู่นะครับและ นอกจากนั้นเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า นโยบายบางอย่างของเขานั้นทำให้เศรษฐกิจของอินเดีย ลดการเจริญเติบโตลงอย่างเช่นการยกเลิกเงินห้าร้อยรูปีพันรูปีเพื่อจัดการกับนักค้าเงินจัดการกับตลาดมืดหรือเปลี่ยนค่าของเงินใหม่นะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแต่ว่าส่งผลกระทบพอสมควรนะครับและอย่างหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือการจัดการกับปัญหาโควิดในช่วงหลังๆที่ปล่อยให้มีการเลือกตั้ง ทั้งๆที่การระบาดกำลังรุนแรง ในเวลาเดียวกันก็ไม่สามารถห้ามผู้คนให้ไปรวมกันนะฮะ ในเทศกาลกุมภเมลานะฮะแต่โดยภาพรวมภาพใหญ่ๆนะครับเขาก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ในระดับหนึ่งหากเทียบกับคองเกรสหรือพรรคอื่นๆของอินเดียในปัจจุบันครับ